จางยังกะเพราเนี่ย
ไม่ใช่พ่นอะไรออกมาไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่ถามว่า13หรือ 23
ศึกษาก่อนศึกษาก่อนเขาลงไปวันไหนศึกษานิดนึง
ไม่
วัน
ผมไม่ได้
ไม่ใช่
สองวัน
สนใจ
จะมาพูด
เอง
หรอกครับ
อะไร
พี่
ว่าจะลงไปวันไหนถามวันไหน
คือคุณไม่ชอบดิฉันนะคุณทำได้ค่ะแต่คุณอย่ามาแทงสวนอะไรที่มันน่าเกลียดแบบนี้
เลยค่ะ
อย่ามาทำเป็นแบบว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่รัฐไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ผมไม่เคยมีปัญหาเจ้าเนี่ยผมก็โทรไปหาพรรคพวกกันนี่แหละ
เนี่ยคุณกำลังพูดเนี่ยคุณกำลังพูดอยู่เนี่ยคืออะไร
สองวันสองวันพี่ครับ
ผมถามว่าวันที่เท่าไหร่ผม
พี่
มันนานเกินไปแล้วไม่มีสิทธิ์ควบคุมเด็กคุณไปดูพรบคุ้มครองเด็กดๆ
ถามว่าวันที่เท่าไหร่ แล้วคุณจะมาของขึ้นีทำไมคุณก็ต้องควบคุมสติหน่อยคุณจะไป
คุณไปดูพรบคุณอย่าแถเลยคุณอย่าแถเลยทนายอย่าแถเลย
ทำเหมือนในคลิปไม่ได้นะ คุณจะไปทำเหมือนในคลิปไม่ได้จะไปเพื่อจะไป
โอ้โห
พี่ธรรมราชรับสายหน่อยเขาตีกันแล้วเนี่ยเนี่ยอยากเรียกพี่ธรรมราชมาเป็นกรรมการมากเลยเนี่ยเขาตีกันแล้วเนี่ย
แล้วก็พาเขามาบ้างจริงผมทักแกไปแล้ว
ไม่ใช่ คืออะไรไม่รู้เรื่องเลยพรบคุ้มครองเด็กคุณมาพูดว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์นั่นนี้อะไรอะไร
ไม่ใช่ผมไม่ได้พูดว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์นะผมถามว่ามันกี่วันแล้วจากนี้ไปถ้า2
สองวันสองวัน พี่
อยากมาช่วยเขา
วันก็คือ2 วันนะ
พี่ดูข่าวไหมพี่ได้ดูข่าวไหม
แต่ไม่เดี๋ยวอยากมาช่วยเขาแต่ไม่ศึกษาเลยเขาลงพื้นที่วันไหน
ไม่ได้ดูข่าวเลยครับผมเพิ่งรู้จักน้องกำเงินวันนี้ครับ
ไปศึกษามาก่อน
ผมไม่จำเป็นต้องศึกษาครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องปลีกย่อยแต่ผมถามแค่ว่าคุณไปด่าคุณไป
ตั้งแต่โทรศัพท์แล้วถึงถูกยึดหยิบโอ้โห ตายแล้ว มันไม่ปลีกย่อยนะ
มีเรื่องอะไรที่ว่าต้องไปลงพื้นที่ทำไมน้องเขาไปเซ็นหลักฐานทำไมคุณไม่รับเลย
มันไม่ปลีกย่อยนะ มันไม่ได้ปลีกย่อยคุณทนาย เป็น
สอง
ทำไมน้องกำ
ทนายก็ใส่ใจ
วันพี่
เงินเนี่ยส่ง
ราย
สองวัน
หลักฐานไปทำไมคุณไม่รับเลย
ละเอียดนิดนึง
รับหรือยัง
ไปส่งหลักฐานอะไร
น้องเขามีหลักฐานอยู่เคยถามเขาไหมว่าคุณมีอะไรมาแก้ต่างไหมเคยถามเขาไหม
อันนั้นเขาต้องไปแก้ต่างกับตำรวจนะคะ
ไม่ใช่เขาแก้ต่างคุณก่อนสิคุณเป็นต้นเรื่องอะ
ฮะ
ก็นี่ไงวันนั้นเขาตอบไปแล้วว่าไอ้เขาไม่มีโอกาสได้คุยกัน
เอ้าดิฉันเพิ่งกลับมาถึงกรุงเทพเมื่อวานนี้คุณอะไร
ไม่ใช่ตอนนั้นนะตอนที่มีเรื่องกันทำไมไม่ถามน้องเขาล่ะครับว่าน้องมีอะไร
น้องเขาไม่ได้มีอะไรให้เลยค่ะไม่ได้มีอะไรมาให้ค่ะคุณ
ลงได้ ไม่ก็ถามก่อนคุณได้ถามไหมมีอะไรมาบ้าง คุณได้ถามไหมว่าเขามีอะไรมาบ้าง
คุณนี่แบบเนาะ
list รายการไว้แล้วมาส่งทีหลังได้
มันไม่ใช่หน้าที่เจ๊ต้นอ้อ
อะไร
มันไม่ใช่หน้าที่เจ๊ต้นอ้อ
ไม่ใช่แต่หน้าที่ของเขาคือไปหาน้องเขากับครอบครัวแต่พอน้องเขา
โค้งเลยเหรอ
จะพูดอะไรขึ้นมาบ้างไม่ได้เหรอมันอย่างนี้ไม่
ได้
ตอนเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยเจ๊ต้นอ้อแกพูดแล้วว่าถ้ามีหลักฐานส่งให้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้ตำรวจ
แต่เขาวันนั้นนะวันนั้นนะวันนี้มันได้ดิวันนี้พูดอะไรก็ได้แต่วันนั้นนะที่มัน
วันนั้นมันไม่มีโอกาสไงเขาทะเลาะกัน
วันนี้เขาร้องขอจะส่งให้อ้อดูไงอ้อก็รับนะ
ทะเลาะน้องเขาอะ
วันนั้นเขาไม่ได้บอกแล้วเมื่อกี้นี่เดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องกำเงินก็บอกว่าวันนั้นน่ะเขาพูดอย่างเดียวเขามีหลักฐานเขาอยากจะส่งให้เป็นหลักฐานด้วยเขาพูดอยู่
วันนั้นเขาไม่ได้ร้องขออะไรนะคะคุณทนาย ใช่
ได้ยินอยู่นี่ได้ยินด้วยกันนี่
ไม่คือหมายถึงว่าได้ถามเขาไหมน้องเขาพูดว่า
30,000 คนนะช่องผมอะพี่ต้นอ้อไอพี่ทนายรัฐ
จะให้หลักฐานแต่ปัญหาคือว่าผมถามว่าเจ๊
ไปนอนแล้ว
พี่แกเนี่ยเคยถามเขาไหมว่ามีหลักฐานอะไรบ้าง
มีคำถามอื่นแล้วเนาะ
เพื่อเป็นความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายไง อีกฝ่ายหนึ่งผมไม่รู้คือใคร
อ๋อ วันนั้นที่อ้อไปนะคะพี่ทนายพัฒน์อ้อจะบอกว่าเริ่มต้นเลยเรื่องนี้เนี่ย
เชิญฮะ
เราจะลงพื้นที่ก่อนสงกรานต์ด้วยซ้ำ แต่มันติดวันหยุดอ่ะโอเคคุยกับเจ้าหน้าที่ใหม่เจ้าหน้าที่เขาก็ลงไปก่อนอ้ออยู่แล้วอ่ะพอลงไปปุ๊บมีปัญหาเรื่องของการปะทะกาคารมกันทางบาทกำเงินไม่ยอมไม่รับทราบข้อกฎหมายอะไรกูไม่สน
อ่า
ใช่หนูไม่เถียงหนูไม่
ณ ตอนนั้น
วันนั้นพวก
ได้เถียงกับพ
อ่า
หนูยัง
ณ
มเลย
ซื้อนมซื้อ100ซื้อเครื่องดื่มให้พอ
ตอนนั้น ใช่ พอมาวันที่อ้อไปเนี่ย
พวกหนูไม่ได้เถียงพม
คือหลักฐานอ้อ
เดี๋ยว
เลย
มันพร้อมหมดแล้ว
อ่ะก่อนหน้านี้มีไปเจ้าหน้าที่อะเขาไปดูครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่แต่เขาไปในเรื่องที่
ไม่ได้เถียงค่ะก็คือ
พ่อเนี่ยไปแจ้งความว่า
ก็ซื้อเครื่องดื่มซื้อ
ถูก
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทุกอย่าง
ปลอม
ให้พี่ต้นอ้อพูดก่อน
คือวันนั้นไปเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเราลงไปเพราะว่าคือเราเจ้าหน้าที่ทราบดีอยู่แล้วเพราะเขาได้ข้อมูลจากอ้อกับพยานไปหมดแล้วแต่วันนั้นคือเขาลดแรงประทะและไปทีละ step จากเบาไปหาหนักนั่นคือการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะไปเพื่อจะร้องขอคุ้มครองน้องๆเพราะว่าพ่อไปแจ้งความไว้ว่าถูกตัดต่อคลิปลูกถูกใส่ร้ายเขาถูกใส่ร้ายพมเขาก็เลยเข้าไปในประเด็นที่ว่าอ๋อเด็กๆถูกใส่ร้ายนะมีคลิปตัดต่อภาพไม่ดีนะแต่ทางเนี้ยพ่อไม่ยอม
อ่า
พอมาปุ๊บพอมันมีกระแสมีประเด็นอีกนะคะที่หลายๆเพจเอาไปลงนะอ้อก็เลยโอเคมาคุยกับเจ้าหน้าที่ใหม่ว่าเอ๊ะทำไมอ่ะวันนั้นถึงเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคุ้มครองเด็กไม่ได้เขาก็อธิบายให้อ้อฟังว่ามันเป็นแบบไหนจนเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณอ้อคะเดี๋ยวเราจะลงใหม่อยากให้คุณอ้อลงมา
อ่า มาดูด้วยอ่า
โอเคไปเพราะว่าอ้อถือหลักฐานไว้อ้อต้องเอาไปมอบที่ตำรวจค่ะอ้อจะไม่ส่งให้ใครมั่วๆอ้อจะให้เฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐที่มีอำนาจในการตรวจสอบ
ครับ ครับ ครับ
พมดูแล้วประเมินแล้วนั่นคือภาพเด็ก นะคะเขาต้องไปคุ้มครองก่อนส่วนตำรวจจะทำวิธีการแบบไหนตรวจสอบยังไงในเรื่องของคดีความให้ทำไปเลยแต่เขามีอำนาจในการคุ้มครองเด็กในระหว่างนี้ที่กำลังตรวจสอบทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะ
อืมอ่ะเชิญน้องน้องครับเชิญ
อืม
คุณแม่เชิญครับเมื่อกี้บอกว่าเจ้าที่ยังไงนะที่ไปแล้วมีปัญหากับเจ้าที่ไหม
คือวันนั้นน่ะเจ้าหน้าที่พมเขามา พวกหนูไม่ได้ตอบโต้นะคะถามพี่
อืม
ใช่ลูกจะไป
ตำรวจ
ต้อนรับอย่างดี
ก็ไปอืม
เกม วันนั้นหนูยังถามหนูมีคลิปค่ะหนูถามพี่เขาว่าพี่พอดีมีข่าวช่องอะไรช่องหนึ่งอ่ะเขาลงไปว่าพวกพี่มาพวกหนู เฮ็ดทำนิสัยไม่ดีใส่พวกพี่อ่ะพวกหนูได้ทำไหมเก๋ก็บอกว่าอ้าวพวกหนูยังซื้อM100ซื้อนมซื้ออะไรเพราะว่าพวกพี่มาถึงนี่ก็ประมาณช่วงเที่ยง
แล้วกล่าวหาว่าพ่อหนูมีอวด้วยค่ะพี่
แล้วบอกว่าแฟนหนูมี
ใช่
ด้วยอะไรประมาณเนี้ยทั้งที่เราไม่มีนะคะ เราไม่มีแล้วเราก็ไม่ได้ไล่พมค่ะคือ
ใช่
ไอ้ที่เราปฏิเสธว่าเราไม่ให้เด็กไปเราปฏิเสธจริงยอมรับว่าปฏิเสธจริงเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นเนาะ แต่ว่าที่ว่าพวกหนูว่าทำนิสัยไม่ดีใส่พมไปไล่พมกลับบ้านอย่างเงี้ยคือไม่มีค่ะไปถามพมได้เลยค่ะ
อืมอืม
มีคลิปพม
อันนั้นอ้อไม่ทราบนะอันนั้นพี่ไม่ทราบเพราะพี่ไม่ได้รับเรื่องว่าเขาไล่พม
อันนี้หนูอธิบายให้พี่อ้อฟัง
พี่ทราบแค่ว่ามีการปะทะคารมกันนิดหน่อยในการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
ว่า ไม่มีค่ะไม่
ค่ะ
มีจริงๆยืนยันค่ะ
ยืนยันเลยวันนั้นผมก็มา
คือพวกหนูอ่ะไม่ได้อันนี้เพราะว่าที่เขามาช่วงเที่ยงเขาก็หิวข้าวหนูก็เลยซื้อเครื่องดื่มกับนมมาให้พวกพี่เขากินอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราก็เห็นใจ
ครับ
อันนั้นน่าจะเป็นฝ่ายปกครองมั้งพัดแต่ว่าของพ
ค่ะก็เห็น
มา
ม
เขา
พมนั่นแหละค่ะ
นี่พี่คุยกันต่างหาก
พมค่ะพมมาเลยเพราะผู้หญิงทุกคน
อืมอืม
อันนี้ทนายรักษ์ได้ตอบข้อเท็จจริงกันประเด็นนี้ไว้ไหมว่าเถียงกับพมได้มาสองรอบสามรอบอย่างเงี้ยได้
อันนี้ข้อจริงนี้เพิ่งทราบเมื่อกี้ครับ
รอบเดียวค่ะ
คุณทราบ
รอบที่สองเขามากับพี่ต้นอ้อนี่แหละ
แล้วไปคุยอะไรกันครึ่งวันแล้วได้ข้อเท็จจริงแค่เนี้ย
ใช่ค่ะรอบที่สองมากับคุณต้นอ้อ
นี่แหละ
อืม
รอบที่สองมา
อะไรนะ
ทนายรักษ์ไปสอบข้อเท็จจริงครึ่งวันทำไมได้แค่เนี้ย
แค่กับ
ไม่คือผมมีคดีของตัวเองด้วยที่โดนฟ้องอยู่ที่กระบี่
เอาเหรอ
ไม่ว่างทำคดี ไม่ว่างได้คุยแต่ว่าเห็นว่าเป็นประเด็นคือผมไม่ได้รู้จักน้องกำเงินมาก่อนว่าเป็นเน็ต TikTok ดาวซิลดาว TikTok อะไรไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ
เขาส่งมาว่ามีประเด็นแล้วก็ผมไม่รู้เลยนะว่าเป็นคนที่โดน ทะเลาะวิวาทกับคุณต้นอ้อในคลิปอะผมไม่รู้เลยผมเพิ่งมารู้ไม่กี่นาทีนี้แหละ
ครับ
เหรอ
ตอนที่คุยกับทนายพัฒน์ตอนให้เลขาทักไปคุยกับทนายพัฒน์คือตอนนั้นรู้แล้วว่าคือคนต้นคุณน้องกำเงิน นะครับแต่ประเด็นที่ผมสนใจก็คือว่าตอนนี้พ่อแม่ก็เสียชื่อเสียงไปด้วย พ่อแม่พี่น้องทุกคนเสียชื่อเสียงไปด้วยแต่วันนี้คุณต้นอ้อยืนยันแล้วว่าในคลิปมีเพศสัมพันธ์ไม่มีพ่อแม่
อ่าครับ
ขอหน่อยนะไปโพสต์ให้เขาหน่อย อย่างน้อยที่สุดก็
อย่าให้พี่
ได้
ก็พูดในข่าว
ต้องอ้อ
ทำให้ครอบครัวเขา
แล้วนะ
นี่หน่อยค่ะ
อ้อก็พูดในรายเดี๋ยวนะอ้อก็พูดในรายการทีวีไปแล้วนะคะว่า
ได้ทำให้ครอบครัวเขาดี ไม่มี
คลิปมีความสัมพันธ์พ่อแม่เดี๋ยวทนายไปดูก่อนดิฉันออกทีวีไปแล้ว แล้วคุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งดิฉันนะคะดิฉันออกทีวีไปแล้วจ้ะ
ผมยังไม่เคยเห็นคลิปอะไรเลย ยังไม่คิดอะไรเลย คิดว่าทำให้เขาหน่อย
นะจ๊ะดิฉันออกทีวีไปแล้วแล้วอ้อพ
ขอ ความร่วมมือขอความร่วมมือู
ดไปแล้วว่า
ขอความร่วมมือทำให้เขาน้องเขาหน่อยเพราะครอบครัวเขาเสียหาย
ไม่มีคลิปที่พ่อมีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวไม่มีฉันพูดไปแล้วค่ะในรายการเคลียร์ชัดๆไปดู
ครับ
รายการอะไรไม่เคลียร์ชัด
นะคะในรายการ หมั่นเคี้ยวก็พูดไปแล้วว่าคลิปที่บอกว่ามีคนบอกว่าพ่อไปมีอะไรกับลูกอันเนี้ยไม่มี
ไม่มีครับ
นะคะ คนเขาตั้งข้อสงสัยแล้วส่งให้ตำรวจอันนั้นเป็นสิทธิที่ตำรวจที่ต้องไปตรวจสอบ
ครับ
แต่สำหรับอ้อแล้วที่อ้อเห็นคลิปไม่มีพ่อมีความสัมพันธ์กับลูก
ไม่มียืนยันครับ
นะคะมีแต่คลิปแม่มาเต้นกับลูกเชิญชวนคนเข้ามาในกลุ่มค่ะเท่านั้นแล้วก็มีคลิปเด็กๆเนี่ยน้องสาวเขาสองคนกับตัวเขา
แม่เต้นนี่มีการถอดไหม
ถอดค่ะถอดช่วงล่างค่ะ
โอ้ย ถ้าเป็น
ถอดช่วงล่าง
แล้วก็มีช่วงบนค่ะ
ช่วง 67น่ะหนูอ่ะตั้งท้องหนูเพิ่งออกลูกช่วงเดือนสิงหา67
เอาแสดงว่าแม่รับว่ามีภาพแม่เหรอครับมีคลิปแม่เหรอ
ค่ะไม่รับไม่รับค่ะ
ไม่มีค่ะตอนนั้นคือหนูยอมรับว่าตอนนั้นหนูท้องอยู่แล้วหนูมีลูกใกล้จะคลอดแล้วหนูจะไปทำทำไมคะ
อ๋อ
แม่รู้ได้ไงว่าคลิปอยู่ช่วงไหนอะแม่เห็นแล้วเหรอ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นค่ะเพราะแม่
เห็น
เอาแล้ว
ไม่รู้
แต่คนเขา
ทำไมรีบ
เรื่องเลย
พูดกันมาเต็ม
แล้วทำไมรีบรีบพูดจังอะแม่ยังไม่เห็นคลิปเลยอะ
อันนี้แม่ไม่ได้พูดแต่แม่กำลังอธิบายว่า
ก็เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ที่แล้วอ่ะแม่กำลังท้อง
พัด จะได้เห็นคลิปของที่พี่อ้อมีก็
แม่ตั้งท้อง
เดี๋ยวเห็นวันที่ไป
แม่ อ่อนเนาะ
ค้ามนุษย์เดี๋ยวจะได้เห็น ที่พัดจะได้เห็นเพราะว่าพี่จะให้ตำรวจดูแล้วก็ไม่ได้
ค่ะ
ไอ้กางเกงหันข้างหลังมาแล้วก็ไอ้ถอดกางเกงไอ้
ส่งต่อใคร
เล็กๆสีชมพูนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้เห็นคลิปแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยเลยค่ะแม่ไม่รู้เลย
ที่แม่หนูกำลังตอบโต้ไปคือแม่หนูท้องอยู่
ใครส่งอีป้านี่มาให้กูดูวะอุบาทมากเลย
อ่าใช่แม่บอกว่าแม่ท้องอยู่
ใช
มั่ว่มากเลยส่งอุบาทมาให้กูอุตส่าห์
ไม่แล้วคือ แม่นะแม่รู้ได้ไงว่าคลิปนั้นเป็นช่วงเดือนไหนทำไมแม่รีบแก้ต่างว่าเป็นคลิปตอนนั้นแม่ท้องแม่ยังไม่เห็นเลย
เมื่อกี้นี่มากล่าว
ยังไม่ได้เห็นแต่
ใช่ก็กล่าว
มา
แม่พูดไปว่า
หามาเมื่อกี้พวกหนูก็เลยตอบโต้
ปีที่แล้ว
เมื่อกี้
กลับ
อ่ะแม่ท้องอยู่
กล่าวหามาครับ
ไม่
ให้แม่ไปทำได้ไง
พ่อไม่ได้บอกว่าคลิปนั้นเป็นช่วงเดือนไหนนะพ่อไม่ได้บอกว่าคลิปนั้นเป็นช่วงเดือนไหนแล้วคลิปนี้อ้อ
เรื่องด้วย
แม่
ก็ให้พ่อดูวันที่อ้อลงพื้นที่ว่า เนี่ยหน้าลูกตัวเองไหมอันนี้หน้าเมียตัวเองไหมเขาบอกว่าใช่แต่เป็นคลิปตัดต่อเขาพูดแบบนี้ว่าเป็นหน้าลูกกับเมียแหละแต่ว่าเป็นคลิปตัดต่อไง
พ่อเขาไม่ได้พูดถึงไง ไม่ได้รับไม่ได้
มาพ่อมา
ผมไม่ได้พูด
พูด
พูดสิ
นะครับ
เออก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็วันนั้นมันมีคลิปหลักฐานทั้งหมดที่เราไปลงพื้นที่อ่ะ มันมีอยู่แล้วค่ะทั้งนักข่าวทั้งตำรวจ
ต้องอ้อนแล้วว่าครอบครัวหนูว่ามันเสียหายมากๆแล้ว
ถ่ายไว้อยู่แล้วไม่เป็นไร เออไม่ คือตอนเนี้ยแม่บอกว่าแม่ท้องคืออ้อไม่ได้บอกว่าในคลิปนั้นแม่ท้องหรือไม่ท้อง
ถ้า
อันที่แม่ก็ยังไม่เห็นคลิปเลยแต่คลิปเนี้ยอ้อส่งให้ตำรวจแค่นั้น
ใช่
ก็เพราะไม่เคยเห็นก็เลยบอกว่า
มันเป็นหน้าแม่กับน้องไงเออนั่นแหละมันเป็น
ทำด้วย
บอกว่า
หน้าแม่กับน้องอีกคนนึงอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
หรือว่าที่บ้านมีป้ามียายเหรอคะถ้าไม่ใช่
เมื่อกี้พูดเอง
เดี๋ยว
แม่
พี่ต้นอ้อมันมีคลิปหนึ่งผมไปได้มาจากกลุ่มไหนไม่รู้หรอกไอเนี่ยไอ
อืม
กางเกงตัวเล็กหันข้างหลังมาแล้วก็ สีชมพูอะนะแล้วก็หันข้างหน้ามาเหมือน
อือหือ
ยกทรงไอ้ยันยานอะไรเนี่ยไอ้สี
อืมอืม
ฟ้าฟ้าเนี่ย
อือหือ
แล้วปิดหน้านะพี่ต้นอ้อ
อือหือ
เอามาจากกลุ่มไหนวะอย่าบอกนะว่าไอ้กลุ่ม99นี้ไอ้พวกไหนมาเข้าไปดูอย่างเงี้ย
ก็มีคนที่อยู่ในกลุ่มนั่นแหละส่งมาให้ที่เป็นพยานนั่นแหละค่ะ
ไม่มี
อือหือ
หรอน้องที่อยู่ข้างหน้านี่ที่เต้นเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่
คนนั้นเหรอน่าจะ14-15มั้งอีกคนนึงอ่ะถ้าว่าจำไม่ผิดนะ อืม
52
อืม คือตอนนี้โทรศัพท์อ้อใช้ไลฟ์อยู่อ้อไม่ได้ดูว่าคลิปไหน มันเยอะอะค่ะ
เลยนะจ๊ะ โปรนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะ โปร100โปร100จะราคาปกติ900กับ ใครจะเข้ากลุ่มนะคะ กดลิงก์
อันนี้เสียงใครคุ้นไหม
วันนี้จะตัดต่ออะไร
ว่าบ่รู้เรื่อง
จะต่อต่อต่อ
อ๋อไปตัดต่อเหรอ
อืม
กดใจมาได้เลยนะคะ กดลิงก์มาได้เลยนะคะ
อย่างนี้เสียงตัดต่อใช่ไหม AI เหรอ
AI สุดๆโปร100นะจ๊ะสนใจเข้ากลุ่มได้เลยนะจ๊ะจาก
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้ท้องอันนี้ท้องหรือลงพุงวะอีป้า
999 บาท จาก 999บาทเข้ามาตอนนี้เลยจ้า
เอสต้นอ้ออีป้าเนี้ยท้องหรือลงพุงอ่ะ
คุณนะคะ
ขออนุญาตนะแม่ไม่ได้ยอมรับอยู่แล้วว่าเป็นแม่แต่ว่าประเด็นคือแบบ
ไม่โกงจ้าตลอดชีพจ้า
คือสงสัยว่าท้องหรือลงพุงประเด็นคืออยู่ตรงนี้
ยอมรับค่ะ
ปกตินะคะ 999 บาทเลยจ้า มีคลิปเย็ดมีคลิปอะไร
โอ้ยเดี๋ยวช่องผมบิน
เดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
อันนี้คือ
ระวังด้วย
มาจากในกลุ่มพยานบอกว่ามาจากในกลุ่มนี้เหรอ
เอาเลยทุกอย่างเนาะ
ตอนนี้เขา
ไปเฮ็ด ไม่พอหรอกไม่พอหรอกมันบ่แซ่บ
ตอนนี้เขาก็ได้สร้างกลุ่มกันเนาะพี่สร้างมา
คืออย่างนี้
ตอนนี้เข้าไปประมาณ5,000 กว่าคนแล้วค่ะพี่
พัด อือฮึ
ที่หนู
เดี๋
คืออย่างนี้นะ
ได้เข้า
ยวคลิปที่พี่เปิดอย่างเงี้ยตอนที่เราเป็นเจ้าของกลุ่มใช่ไหมเราเห็นไหมไอ้คลิปเนี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่เห็น
คือมันเป็นกล้องเขาถ่ายเองอ่ะมันจะเผยแพร่ได้ยังไงถ้าเขาไม่ปล่อยออกมา
นี่ก็จ้า
มันไม่ใช่กล้องของพยานมันไม่ใช่กล้องของพี่มันไม่ใช่กล้องของพัดไม่ใช่กล้องของทนายรักษ์แต่มันเป็นกล้องของเขาที่เขาถ่ายเอง
กล้องหนูนั่ง
มันจะออกมาได้ยังไงถ้ามันไม่มาจากเครื่องเขาแล้วเขาเป็นคนปล่อยล่ะคะ
มันตัดต่อได้ค่ะ
มันอาจจะตัดต่อก็ได้เนาะพี่ทนายรักว่าไงอ่ะ
ก็บางทีก็เรียกปลอมมันได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นไหมคลิปเมื่อกี้
ขนาดคุณต้นอ้อยังโพสต์
พี่เดี๋ยว
ไว้เลยว่าโดนตัดต่อเหมือนกัน
พี่ทนายรักเห็นคลิปเมื่อกี้ยังอ่ะ
ไม่เห็นไหม
เงินน่าจะเข้าใจอะไรยากจริงๆพี่ก็เออขี้เกียจจะอธิบายกับเธอแล้ว
เห็นยัง ได้ดู คลิปไหมคลิปเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ
กางเกงในสีชมพูกับเสื้อในสีฟ้ายันยานเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวผมไปหาดูคืนนี้ครับ
พวกเราไม่
ยังไม่ดูใช่ไหม
ยังไม่เห็นไอ้คลิปที่ไปแบบนี้ผมเห็นเฉพาะคลิปที่
กัน
อุบาทนิดหน่อย
เหรอ โอ้นี่พูดไม่ได้เดี๋ยวช่องจะบิน สรุปแล้วเนี่ยพี่ต้นอ้อเนี่ยวันจันทร์ยังไงก็ต้องแจ้งความใช่ไหม
<laughs>
พี่คุยกับทนายสายหยุดไว้นะคะก็เดี๋ยวคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ก็ต้องประสานเรื่องของให้ตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงินแล้วก็เข้าข่ายค้ามนุษย์หรือเปล่าอ่ะ อืม
ก็จะเดินหน้าถูกไหม
ใช่ ก็ตอนนี้ทางจังหวัดเพชรบูรณ์เขาก็เดินหน้าอยู่ทาง
คือถ้าเราไม่จัดการเนี่ยคือทางเจ้าที่ก็ไม่ได้
น้ำหนาวก็เดินหน้าอยู่
แล้วผมถาม
ปล่อยถูกไหมเจ้าที่ตำรวจ
คือพี่ไปหน่วยงานตรงดีกว่า
หน่อยนะครับว่า
มันมีหน่วยงานตรงอยู่แล้วมันจะได้ไวค่ะ
อ๋อ
ผมขอถามหน่อยว่าใครเป็นผู้ร้องครับ
ในการตรวจสอบ ร้องได้หมดละค่ะ
อาญาแผ่นดิน
ไม่ใช่ผมถามว่าใครเป็นผู้ร้องครับ
ประชาชนก็ร้องได้ค่ะ
แต่คนแรกเลยใครเป็นคนร้อง
เอ้า พี่ไม่ต้องบอกเธอหรอกเดี๋ยวพี่จะทำเอง
อ๋อแต่พี่จะร้องเองใช่ไหมครับ
เนาะ อ่ะไม่ต้องพูดไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวพี่ทำเองเธอก็ทำหน้าที่ของเธอไป
ไม่ใช่เวลาจะได้ฟ้องกับคนที่ร้องเขาอะถ้ามันเป็นเท็จ
เดี๋ยวอธิบายก่อนคือหลักอ่ะที่พี่ต้นอ้อพูดอ่ะไอ้หลักกฎหมายอ่ะกฎหมายอาญามันเป็นความผิดอาญาแห่งรัฐใครจะกล่าวโทษก็ได้เอาง่ายๆตาม
อืม
ได้แต่ถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริงไงมันก็โดนได้เหมือนกัน
มาตรา 2 วงเล็บ 7 แต่ประเด็นคือว่าหลักฐานที่ทางพี่ต้นอ้อจะเอาไปยื่นเนี่ยก็คือได้มาจากพยานนั่นแหละส่วนต่อไปเนี่ยเอาไปยื่นแล้วไอ้ตำรวจหรือเจ้าที่เขาจะเรียกพยานคนไหนมาสอบอันนี้เรื่องของเจ้าที่
ได้จ้ะได้จ้ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะโอ้นี่เป็นทนายสุดยอดมากเลยอะมีความรู้ <laughs> ดีกว่าทนายบางคน
ลอง ชมพี่ทนายรักผมบ้างสิ
ไม่ใช่คือถ้าว่าร้องเขาแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะก็เหมือนที่ผมโดนร้องที่สภาทนายไง
รอให้ร้องก่อนแล้วกันค่ะรอให้เรื่องมันเกิดขึ้นก่อนวันจันทร์ว่าอะไรจะยังไง
เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าใครเป็นคนร้อง
นะคะ จ้าอาจจะเป็นพมร้องก็ได้
พอมร้อง
นะจ๊ะ
ก็ค่อยว่ากันนะครับถ้าเป็นประชาชนร้องเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
จ้า ประชาชนก็ร้องได้ค่ะคุณ นะคะประชาชนก็ร้องคดีอาญาเกี่ยวกับเด็กเนี่ยนะคะใครเห็นว่ามันไม่ถูกไม่ควรเขาก็ร้องได้หมดนั่นแหละค่ะ
ร้องได้มันต้องเป็นข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ มันต้องเป็นข้อมูลที่เป็นจริงอะครับ
เขาก็เป็นจริงแหละเขาคงมีพยานหลักฐานแหละทนาย ไม่งั้นเขาคงไม่มาเปิดไม่คงไม่มาแจ้งเจ้าหน้าที่หรอกแล้วถ้าไม่มีพยานหลักฐานที่มันแน่ชัดเนี่ยพมเขาก็คงไม่เข้าไปคุ้มครองเด็กสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกค่ะเปลืองงบประมาณรัฐ
เท่าที่ผมดูฟังนะ เท่าที่ผมฟัง เขายังไม่ทำอะไรเลยครับนั่นแค่เบื้องต้น
ไม่ทำอะไรยังไงอ่ะไม่ทำอะไรตรงไหนอ่ะ
นั่นแค่เบื้องต้นผมโทรไปถามแล้ว
เขาไม่บอกคุณทั้งหมดหรอกค่ะคุณทนาย
มันแค่เบื้องต้นครับตอนนี้ยังไม่เป็นคดีอะไรเลย
เออ เออเขา ไม่บอกคุณทั้งหมดหรอกค่ะทนาย
พี่
ยังไม่เป็นเรื่องอะไรเลย
ไอ้ขออนุญาตพี่ทนายรักได้ปรึกษาพี่ทนายธรรมราชยัง
อืม
ยัง โทรคุยกันแต่เรื่องจุดประทัดวันนี้แต่ว่าติดเรื่องนี้ก็เลยไม่ได้ซื้อประทัดมาจุด
เหรอเออแล้วไอ้ประทัดจะลงโอ่งไหมอ่ะมึงว่าไง
ว่าจะไปลงโอ่งอยู่หาโอ่งเดี๋ยวนี้อยู่
เอาจริงเปล่า FC ผมจะเข้าโอนเงินให้ค่าโอ่งค่าประทัดแล้วก็จ่ายให้ด้วย
<laughs> ผมไม่ตั้งนะผมวิ่งได้
เดี๋ ยวผมไปปิดฝาให้
<laughs>
ยังไม่ได้ปรึกษาพี่ธรรมราชเหรอ
คุยกันแต่เรื่องอื่นครับคุยทุกวันแหละช่วงนี้
อ๋อ นึกว่าจะชวนพี่ธรรมราชไปทำช่วย
ไม่เดี๋ยวจะชวนมาภูเก็ตเดี๋ยวผมเป็นสปอนเซอร์เอง
เอาน้อง
มาเที่ยวภูเก็ตมี
ทำเงินน้องมีอะไรสงสัยจะถามพี่ต้นอ้ออีกไหม
FC เยอะเหมือนกัน
ก็คือจะเอาหลักฐานให้จะเอาไป
ไม่มีค่ะ แต่ว่าจะส่งแต่แบบว่า <laughs> โยมสาววันยคงจะส่งแต่หลักฐานให้ค่ะ
แต่ได้
ไม่หลักฐานน้องเก็บไว้ส่งตำรวจเลยครับ นะ
ถูกค่ะ
พอส่งมาหาเจ๊ต้นอ้อเจ๊ต้นอ้อก็หอบให้ตำรวจเหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะหนูเอาไว้สู้ในชั้นตำรวจดีกว่าเดี๋ยวตำรวจเขาก็ต้องเรียกหลักฐานพยานจากเราที่เราจะโต้แย้งอยู่แล้ว
ตรวจไหน ว่าเราไปตำรวจแดงน้ำหนาวเหรอ
ตำรวจน้ำหนาว
อืม
เราเอาให้หมด
หนูเอาให้หมดแล้วค่ะ
อืม
มันไม่แน่นะเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มันอาจจะโยกมากรุงเทพนะ
ถ้าอยากให้ต้น
แต่ชุดเนี้ยคือหนู
อ้อไปตรวจสอบหน่อย
ใช่ค่ะ หนูอยากให้พี่เอาไป
เราน่าจะปคบไหมทำอ่ะปคบหรือเปล่า
คือน้องกำเงินมีอะไรจะฝากถึงพี่ต้นอ้อบ้างไหมอยากได้ความเป็นธรรมอะไรบ้างไหมจากมูลที่
ใช่
อยากให้ไปแก้ข่าวเรื่องพ่อแม่หนูค่ะ
นั่นแหละเห็นไหมเอาไปได้เลย
น้องขอพี่ต้นอ้อ
แก้ข่าวอันนี้พี่ไม่เคยใส่ร้ายเรื่องพ่อเธอนะจ๊ะ
โอเค แต่ว่าพี่ต้นอ้อรับปากน้องสักโพสได้ไหมช่วยอธิบาย
หนาวหนาว พี่หนาว
ช่วยโพสสักให้น้องสักหนึ่งโพสได้
หนาวจนสั่น
โพสต์บอก
ไหม
เออ
ก็ได้ค่ะ
โพสต์บอกก็ได้
อ๋อพี่ออกข่าวไปแล้วค่ะ
คนอื่นเขาเข้าใจผิด ทั้งญาติพ่อ
ไม่
พี่พูดในรายการไปแล้วจ้ะ
ให้หนูอยากให้พูดในช่องพี่ค่ะ ใน
ขอพี่เขาดีๆสิ
ฟ้า
เออสักโพสต์หนึ่งได้ไหม
ใช่ค่ะ
ขอสักโพสขอพี่เขาดี
ใช่ค่ะเพราะพ่อแม่หนูเสียหายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วค่ะทั้งที่ไม่
ใช
พี่ก็พูดเรื่องพ่อเธอนะพูดได้อยู่แล้วว่าไม่มีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวแต่เรื่องแม่เนี่ยมันมีคลิปชักชวนอันนี้พี่ไม่แก้ต่างให้ค่ะ
่
ขอสักโพสได้ไหม
แต่นั้นไม่
ได้โพสให้ได้
ขอสักโพสนะพี่เขารับปากแล้วมีอะไรอีกไหม
อืม
ไม่มีค่ะมีแค่นี้
อ้าวพี่ทนายแล้วมีอะไรกับพี่ต้นอ้อไหมอ่ะจะขอเขาสักโพสต์ไหมหรือยังไง
ไม่เราไม่ได้ผมไม่มีเรื่องอะไรกับใครนะครับไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใครผมมานั่งฟังเฉยๆร่วมรับฟังแล้วก็เดี๋ยวทางน้องที่เพชรบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวจะไปนะครับก็จะไปเที่ยวเขาค้อด้วย
จะไปแล้วจะเป็นทนายให้กับน้องเขาไหม
ก็จะ ถ้าทางน้องเขา อาจจะให้เข้าไปช่วยผมก็ยินดีช่วยนะครับไม่ติดขัดอะไรเพราะว่า
ไม่ทิ้งน้องเขานะ
ไม่ทิ้งอะไม่ทิ้งไม่วิ่งหนีด้วยนะครับไม่เคยวิ่งหนีใครนะทนายรักไม่เคยวิ่งหนีใครนะครับ
ไม่ทิ้งนะไม่หนี พบข้อเท็จจริงว่าเจ๊ต้นอ้อทำผิดนี่รวบเลยไหม
อะไรนะครับ
ถ้าพบว่าข้อเท็จจริงว่าเจ๊ต้นอ้อนี่ทำผิดนี่รวบเลยไหมจัดเลยไหม
ไม่นะครับผมไม่มีนิสัยแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าทางญาติพี่น้องเขาซึ่งเป็นตัวความเองเนี่ยบอกว่า มีคลิปมีโพสต์มีอะไรที่ทำให้เขาเสียหายเนี่ยผมฟ้องหมดนะครับทุกคน
เดี๋ยวแต่พูดกันในวันนี้ไม่ฟ้องกันนะ
ว่าคดีของผมเองผมฟ้องไปเกือบ 20คดีแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรผิดกฎหมาย
อ๋อไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะโอเคนะน้องก็ไม่ฟ้องแม่ก็ไม่ฟ้องพ่อก็ไม่ฟ้องนะ
มีแต่คำว่าตุ๊ดคำเดียว มีทีมงานบอกว่ามีแต่คำว่าตุ๊ดคำเดียวแต่ว่าผมว่าไม่เป็นไรปล่อยไป
น่ะเขาแซวเล่นเขารักหรือเปล่าเขาแซวเล่นเห็นไปโพสในช่องในเชิงทนายเตี้ยไอ้ตรงไอ้เตี้ยอะไรอย่างนี้แซวกัน
โอ้ยผมเป็นทนายที่มีเพจปลอมมากที่สุดเลย
โอ้เขาเตี้ยจริงอะเนาะให้ทำยังไงอะจะให้บอกว่าเป็นทนายสูงก็ไม่ใช่เขาเตี้ยจริง
แซวกันแบบน่ารักมากเลย
เอาแล้วคุณรู้ได้ไงว่า
แซวไงก็เหมือนเขาแซวดิฉันไงเป็นป้าไง เออ
แซวกัน
ป้าผมหมาย
เขาแซวว่า
ก็
ถึงคน
ฉันเป็น
น่า
นึงนะ
ป้าก็ไม่เคยโกรธนะ
รักมาก
อายุ 44ได้เท่านี้ก็ดูบุญหัวแค่ไหนแล้วไม่ได้
<laughs>
โอ้เห็นแซวกันเราก็อิจฉานะเห็นแซวกัน
นั่งเก้าอี้แล้วขาลอยอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ค่ะ อืม
เสียดายนะวันนี้ผมอ่ะ
ขาดไปคนนึงนะ
เสียดายวันนี้ผมติดต่อลูกพี่ธรรมราชไม่ได้ มันขาด
ผมโทรไปแล้วเมื่อกี้แกบอกขับรถอยู่
โอ้ย เรื่องเขาอยู่ดีเขาแล้วอย่าเอาเข้ามาเลยให้ทนายรักเขาจัดการคนเดียวเขานั่นแหละ
หรอ แล้วถ้าเขาไปรวมกันสอง
ตั้งแต่ทนายรักมาเนี่ยทนายธรรมราชเขาดูดีขึ้นเยอะเลย
หรอ
เออ
อืมดูหล่อขึ้นอะไรเงี้ย
ก็ดีแล้ว
ดูสุขุมขึ้นจริงๆอันนี้ไปขึ้นศาลเขาดูสุขุมขึ้นดูนิ่งขึ้นไม่เหมือนก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ทนายรักเปิดตัวนะพี่มองว่าเออทนายธรรมราชเขาโอเคขึ้นเยอะ
ไม่เขายังไม่ถึงบทเราต้องสู้ไง
ไม่เกี่ยวหรอกเราสู้กันในทางคดีความอ่ะจะออกมาก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิมแหละทนายรัก
เป็นบทปกติใครก็ทำอะไรได้ดู ไม่ดูบทเวลาจะทนายจะสู้ก็ต้องดูตอนสู้คดีนะอย่าไปดูทนายตอนเป็นนักพร้อม
มันเป็นเรื่องปกติระหว่างพี่กับเขา มันเป็นเรื่องปกติระหว่างพี่กับเขาอืม
นายตอนเป็นนักพร้อมแบบไหนก็ได้
แต่พี่แต่ พี่ว่าทนายธรรมราชเขาดูดีแล้วเขาอย่าลงมายุ่งอะไรตรงนี้เลยจริง
น้องแล้วน้องกำเงินโอเคแล้วนะ ถ้าน้องโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงน้องออกไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เคลียร์ป้ากับลุงคู่นี้ก่อน
ค่ะ
<laughs>
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวป้าเดี๋ยว
ะ
ดีจ้ะ
พี่ให้ป้ากับลุงคู่นี้เขาเคลียร์ใจกันสักหน่อยหนึ่งก่อนเผื่อเขาบ่นคิดถึงกันเขาไปโพสต์ในโซเชียลหากัน
อ้อก็ช่วยครอบครัว
ผมไม่เคยโพสต์ครับผมไม่เคยโพสต์ป้าหมายถึงป้าคนอื่นครับ
ออกด้านบนนะฮะกด ด้านบน
เหรอ
น้องลงได้เลยน้องกำมือลงไปก่อนก็ได้ฮะ
ป้าหมายถึงป้าเป็นคน
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากครับผมบ๊ายบายครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้สองคนนี้เขาเคลียร์กันสักหน่อยนึง
ไม่ผมไม่มีปัญหาอะไรกับใครครับผมเป็นคนสบายสบาย
ไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
ถ้าวันหน้าไปรวมสองแรงทนายธรรมราชกับทนายรักลุมพี่ต้นอ้อคนเดียวจะถือว่าลุมไหม
ผมไม่รุมไม่รุมไม่รุมครับปล่อยเขาสู้คดีเขาทำงานกันไปผมนั่งนั่งดู
ไม่รุมหรอกค่ะเขาแมนจะตายแค่กดแท็ก
แล้ว พี่กับพี่ต้นอ้อจะฟ้องกันไหม
แค่กดแท็กกดเรียกแค่นั้นแหละเขาไม่รุมหรอกเขาแมน
เขา ไม่รุมหรอกครับไม่ผมนั่งดูเฉย
กดแท็กกด
แต่ตัวจริงนายรักเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
ไม่ผมไม่ขี้เหร่
ที่พูดจากใจนะ
ครับไอ้เรื่องขี้เหร่ผมไม่ขี้เหร่อยู่แล้ว
ไม่ ตัวจริงเขาไม่ได้ขี้เหร่เหมือนในรูปหรือในกล้องอ่ะ เขาก็ดูเป็นผู้ชายตัวเล็กๆน่ารักกับมุกกระปิกดีนั่งเก้าอี้ก็ขาลอยนิดนึงอะค่ะ ก็ดูน่ารักนะอันนี้พูดพี่พูดจากใจนะว่าวันที่ไปออกโหนกระแสเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเขาดูเป็น
พี่จะด่าเขาว่าน่ารักเหมือนหมากระเป๋านี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 ใช่อย่างนั้นเธอพูดเอง
รุนแรงนะพี่นะแอบฟังนะมัน
วันที่ไปออกโหนกระแสอะ
เหมือนด่าเขาว่าเหมือนหมากระเป๋าอย่างเงี้ย
คือ พี่เห็นแต่ในคลิปในเฟซบุ๊กเขาในรูปเขาพี่ก็ดูแค่ว่า
อ่า
มุมของพี่นะก็ธรรมดาบอกตรงไหนทำไมต้องแบบมั่นใจเลยแต่พอมาเห็นในรายการเขาก็เป็นผู้ชายตัวเล็กที่น่ารักน่ะแต่แค่ปากดีเท่านั้นเองอะค่ะอืม
อืมอืม
ไม่ผมก็เก่งเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับแต่ว่า
ปากดีค่ะไม่ได้พูดเก่ง
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแกนะ มาสายย่อสุดเจ๋เลยแถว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 ศาลนี่ผมไม่มีปัญหาเลยนะ
อืม อืม
ไม่มีไม่ฟ้องกันใช่ไหมสองคนนี้ไม่มีอะไรต้องฟ้องกันใช่ไหม
แต่พี่ก็พยายาม เดินไปนะที่จะคุยกับเขาแต่ว่าเขาเดินหนีอ๋อเองวันนั้นอะ
ไม่ผมไม่จำเป็นจะต้องไปคุยกับใครในพื้นที่ศาลนะครับสำหรับผู้ฟ้
ไม่ พี่แค่อยากถามว่าเราเรียกร้องหาพี่หน้า
อง
Facebook จังเลยอะพอพี่ไปทำไมเราไม่กล้าคุยกับพี่อะ
ไม่คื อเวลาเราขึ้นศาลนะผมบอกนะว่าเราจะไม่คุยกับคู่ต่อสู้ นะครับ
เพราะพี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้เราค่ะ
เป็นคู่ต่อสู้เราครับ
พี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้เราไม่ใช่ค่ะ
ผม
แล้วมีอะไร
คิด
เพราะน้องน้องชอบเรียกหาพี่ไงพี่ก็ถึงเวลาพี่ก็เอ้ย
ที่ฟ้องกันไหมมีอะไรที่ เดี๋ยวถามก่อน มีอะไรที่ไปแจ้งความกันไม่พอใจจะฟ้องกันไหมหรือยังไง
อ๋อไม่มีพี่ไม่มีนะพี่มองว่าไร้สาระ
ไม่ผมไม่ทำอะไรผิดอยู่แล้วครับ
ฮะ
อืม
ผมไม่ทำอะไรผิดอยู่แล้ว
ไม่มี
ไม่ใช่เขาไม่มีแต่พี่รักมีอะไรจะฟ้องพี่ต้นอ้อไหมอ่ะ
ไอ้นั้นก็ค่อยว่ากันในอนาคตนะครับ
เอาพี่ มันคุยกันเลยสิว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องเอาอย่างนี้เลย
โอ้ยพี่แมนพอพัด
เอาแล้วมันเคลียร์มันฟ้องไม่ต้องฟ้องกันหรอกเสียเวลา
พี่เอาเวลาไปทำงานค่ะพี่ไม่มาฟ้องใครหรอกเสียเวลา
ไอ้นี่งานของผมคืองานนี่คืองานของผม
จริง
หรอกบางทีไอ้เล็กๆน้อยๆก็ปล่อยกันไปเจ๊ต้นอ้อนี่ก็เจอหลายแผลแล้วจะรอดไม่รอดพี่ธรรมราชอยู่เลยทนายรักจะรอซ้ำเหรอ
อืม ไม่สนใจค่ะ
แกไม่สนใจก็ดีแล้วครับอย่ากลัวครับผมโดนขัง2
นักรบต้องมีบาดแผลเป็นธรรมดาอืม
วันผมยังเฉยๆเลย
ไม่เคยกลัวเลยค่ะทนายรัก
จะซ้ำเจ๊ต้นอ้อเหรออุตส่าห์นี่นัดคุยกันได้เจอหน้ากันได้คุยกันแล้วเกิดเป็นพี่เป็นน้องกัน
เอ้ยผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะผมบอกเลย ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครผมยิ้มกับขนาดคนด่าผมในเฟซนะสักพักด่าเสร็จโทรมาขอโทษผมบอกมึงไม่ต้องขอโทษกูคัดทะเบียนราษฎร์มาละ ผมบอกเขาไปเจอที่ศาลถ้าขอโทษผมไปขอโทษที่ศาลต้องจ่ายค่าโฆษณาผมด้วยผมคัดนะทะเบียนราษฎร์ทุกคนเลยนะ
ไหนอ่ะ อืม อืม อืม
นี่พี่ต้นอ้อนี่ต้องไปให้ไอความรู้เกี่ยวกับเปิดมูลนิธินะเพราะว่าพี่ทนายรักแกไปเปิดมูลนิธิเขาใช้สามคนมั้ง
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับมูลนิธิทนายรักเลย
ก็ นั่นแหละทนายรักพี่ต้นอ้อธรรมราชสามคนอยู่ด้วยกันเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมไปจดทะเบียนมูลที่วันนี้เป็นดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ช่วยเหลือเหยื่อทางอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่ถูกใช้เครื่องมือจากสื่อโซเชียลเป็นโจมตีอะไรเงี้ย
อืม
ก็เพราะผมเคยโดน
อืมอืม
มาบอกพี่ต้นอ้อมไปเป็นที่ปรึกษาให้ถ้าทำไม่เป็น
แล้วคุณต้นอ้อไม่คิดจะแก้ข่าวให้ผมหน่อยนะครับที่ว่าคดีทำร้ายร่างกายผมชนะนะ
เรื่องอะไรหรอ
เอา
เรื่องอะไร
ที่บอกว่าผมทำร้ายร่างกายแฟนผมชนะนะคดีนั้นนะ
เมื่อไหร่อ่ะ
เอาแล้วคุณก็ไปด้วยนี่
เอาไปมันไม่ได้ทั้งหมดนี่ยกแค่บางข้อไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไอ้ที่ลงข้อหาแบบกระติกกระจ้อยมาก
มันยกแค่บางข้อไม่ใช่หรอบางมาตราไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ยกหมดเลยครับยกหมดทุกข้อเลยครับ9 คดี9 กรรม
อืม
ยกหมดเลยเหรอ
หรอ
ยกหมดเลยครับลงข้อหาเดียวคือไปโวยวายใส่เขาอะ
อันนั้นพี่ยังไม่เห็นนะคะ
แล้วคดีนั้นก็ขาดอายุความ
อันนั้นพี่ยังไม่เห็น อืม
ไปโพสต์ให้ผมหน่อยไปโพสต์ให้ผมหน่อยดีว่า
ดีใจด้วยนะจ๊ะ ดีใจด้วย เออ
โพสต์หน่อยไม่ได้
ไปโพสต์ให้ผมหน่อยดีว่าผม
โพสต์ไม่ได้ครับผมว่าเนี่ยเมื่อกี้ขอพอได้อยู่อันนี้โพสต์ไม่ได้แล้วจ้างสัก30,000น่าจะโพสต์ให้อยู่มั้งผมว่า
ชนะคดีนั้น ไปเอาตังค์มาเลขาเลย คือไม่คือเวลาผม
เหตุไม่เนาะผมว่า30,000ก็เป็นราคาที่ถูกมากนะเพราะเห็นออกไปออกเยอะ
ไม่จำเป็นต้องพี่โพสต์ก็ได้มั้งเธอก็โพสต์วันหนึ่ง10 กว่า10 20โพสต์อยู่เธอก็โพสต์เองดิคนติดตามตั้ง48
คือ
ล้านอ่ะ
เอาจ้าง
ไอ้ผมอะ
เฟซพี่คนติดตามเฟซพี่คนติดตามแค่480,000เองของเธอตั้ง48 ล้านเธอโพสต์ของเธอเองดีกว่า
ผมก็นี่ไงผมก็จะพาพี่หารายได้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะออกรถมินิอะไรไม่รู้ผมตามนะผมเป็น FC อยู่แค่จ้างเรา 30,000พี่ต้นอ้อถูกเอง
เออซื้อแล้ว เดี๋ยวค่อยโพสต์อาทิตย์หน้า
อืม
ไม่
เขาโพสต์ช่องทางเขานั่นแหละคนดูเยอะกว่าของพี่
ก็คือหมายถึงว่าผมมาชี้แจงไปแล้วนะครับเรื่องทำร้ายร่างกายนะครับไอ้ศาลตัดสินแล้วก็ยังมีอีกคดีหนึ่งก็ว่าเป็นหนี้
ก็ถ้าศาลตัดสินแล้วอ่ะเราก็ลงให้หมดเลยว่าศาลตัดสินว่าอะไรยกอันไหน
ศาลลงอันคือผมชนะคดีแบบไม่ได้เด็ดขาดเข้าใจปะ
เอาแสดงว่าแพ้
เพราะว่า
อืม
ดิ
ไม่ใช่ คือผมชนะคดีก็จริงนะครับแต่ไม่สมศักดิ์ศรีเพราะที่ชนะคดีเพราะทนายลืมขอท้ายฟ้องคดีอาญา
เอาแล้วไม่ร้องใบอนุญาตทนายอ่ะ
ก็นั่นผมไม่เลยบอกว่าทำไมคุณต้นอ้อมไม่แนะนำเขาให้ไปร้องมาเรียกทนายของคุณเองอะ ลืมเขียน
อ้อไม่ทราบค่ะไม่ใช่ทนายมาจากอ้อค่ะ
โอ้
เพิ่งใจเย็น
ถ้าไม่ลืมนี่คือเรียบร้อยซังเต
เรียบร้อยเลยครับถ้าเป็นลูกความคนอื่นนะป่านนี้คุณไม่ได้ทำงานแล้ว
ไม่ใช่ถ้าเขาขอถูกนี่คือเรียบร้อยไปนั่งซังเตเลยแน่นอน
ไม่ถ้าขอมาผมก็สู้ในประเด็นไงแต่
ๆตัวเขาเหรอ
ใช่ทนายรักนี่นั่งซังเตไม่ได้มีโอกาสมานั่งไลฟ์ตรงนี้เลย
ประเด็นเขาไม่ขอศาลไม่วิจัย ไม่ศาลไม่ได้ขอไง
อ๋อโอเค
โอ
คือผม้สู้ประเด็นแต่ศาลบอกว่าไม่ต้องสู้ประเด็นนี้เขาไม่ได้ขอมา
อืมอืม
อ๋อถ้าเขาขอถูกนี่ซวยเลยนะผมบอกให้ไม่ได้มานั่งปากดีที่นี่เลยนะซังเตเลยนะผมว่า
ไม่ถ้าขอ ผมได้ชนะแบบเด็ดขาดไง ถ้าขอมาผมได้ชนะแบบเด็ดขาดไง
เออ
อ๋อเหรอ
เหรอคะ
แต่ตอนนี้ผม
อย่าไปมั่น
อ๋อ
เคยพูดว่าผมชนะคดีก็ไม่ได้เพราะทนายลืมขอมา
เหรออย่าไปมั่นใจ
อืม
ทนายอะไรก็ไม่รู้
นะผม อย่างนี้ผมแชร์ประสบการณ์นะเคยเจอนะ
อืมอืมอืม
ศาลยกใช่ไหมแล้วคิดว่าเหตุผลศาลไม่ดีเลยอุทธรณ์สุดท้ายศาลอุทธรณ์ลงนะโดนเองแต่ว่าดีนะที่โจทก์ไม่ขอเลยไม่ติดคุกอย่าไปหาทำนะพี่
อันนี้อุทธรณ์ก็ไม่ได้แล้วเพราะลืมขอ
เหรอ
อืม
คุณต้นอ้อก็นั่งฟังอยู่วันนั้นนั่งฟังจบ
เอา งี้พี่ต้นอ้อ
อ้อเดินเข้าเดินออกนะอ้อไม่ได้เดินอ้อไม่ได้เข้าไปตลอดนะ
เดี๋ยวไปกำชับไว้ไปกำชับคนอื่นไว้ถ้ามีเรื่องกับทนายรักนี่อย่าพลาด
พลาดไม่ได้นะ
ส่ งมาให้ผมตรวจก็ได้เดี๋ยวผมจัดให้ เดี๋ยวผมแนะนำส่งมาให้ผมตรวจเลยร่างฟ้องเสร็จเกี่ยวกับทนายรักส่งมาเลยเดี๋ยวผมตรวจให้ฟรีเดี๋ยวผมใส่ให้
อืม
คือ
เพิ่ม ข่าวนี้ไม่รอดแน่นอนผมบอกเลย
สู้กับตายผมก็สงสารนะบอกนะผมสงสารนะในความที่เราเป็นตัวความนะถ้าผมเป็นตัวความแล้วทนาย ลืมไปขอลงโทษอ่ะ มันเป็นเรื่องร้ายแรงนะพี่ทนายพัฒน์แกก็รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามารถร้องมารยาทนายความได้เลยนะ ทนายคุณฟ้องคดีสู้ผมมาเกือบตายว่าผมทำร้ายแต่คุณลืมขอท้ายคำฟ้องว่าร้อยลงโทษ
หรอ คราวหน้าอย่าพลาดนะ
ไม่มีคราวหน้าแล้วครับครั้งเดียวนี่แหละ
อืมอืม
เหรอไม่ใช่คู่กรณีคนอื่นเผื่อส่งมาผมตรวจให้ฟรีประกาศไว้เลยนะของพี่รักคนเดียวนะผม
ไม่ผม
อืม
จัดให้
ไม่เคยทำอะไรผิดครับเป็นทนายมา12 ปีไม่เคยทำอะไรผิด
อืมจ้ะจ้ะไม่เคยทำอะไรผิดจ้ะ
ไม่ได้ฟ้องกันนะสรุปว่าไม่มีฟ้องกันนะพี่
อ๋อพี่ไม่มีอยู่แล้วค่ะพี่ไม่มีอยู่แล้วค่ะ
ยังครับปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะปัจจุบันนี้ผมยังฟ้องพวกริ้วล้อไอ้พวกที่มาด่าผมอยู่ยังไม่เสร็จเลย20 คดีแล้ว
เนี่ย
เอาเวลาไปทำตรงนั้นแหละ
คนบอกเหมือนกันว่าทนายรักเนี่ยฟ้องเยอะหมิ่นประมาทเยอะคนด่าพี่ต้นอ้อเยอะแยะไม่เห็นเขาค่อยฟ้องพี่หาเงินหรือเปล่า
ไม่ผมไม่เคยแบบ ปล่อยให้ใครมาด่าเล่นฟรีเป็นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เป็นทนายวันแรกก่อนเป็นทนายผมก็เป็นแบบนี้
หรอ
นะครับคือใครมาด่าผมเนี่ย สมัยก่อนใช้กำลังสมัยนี้ไม่ใช้แล้ว
หรอก็เลยฟ้องหาเงินอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เคยหาเงินนะครับขนาดว่าหัวหน้าพรรคการเมืองผมยังฟ้องเลย
ไม่คืออินฟูอ่ะเราเข้าใจอย่างผมคนก็ด่าเยอะพี่ต้นอ้อคนก็ด่าเยอะผมก็ไม่เห็นออกข่าวว่าฟ้องเฟิง
ไม่ผมไม่ใช่ด่าเยอะนะพี่
พี่ คือเห็นแต่ข่าวอย่างพี่กับพี่ธรรมราชอ่ะสังคมว่าเขาไล่ฟ้องแต่ FC
ผมจะฟ้องคนที่หนึ่งด่าพ่อแล้วแม่ก็มา ผมจะฟ้องเฉพาะคนที่ด่าพ่อด่าแม่ด่าครอบครัวไปเอาเรื่องครอบครัวผมไปลงประจาน ไอ้คนพวกนี้ผมเล่นแน่นอน ผมฟ้องแค่ประมาณ10 กว่าคนเองไอ้พวกเฟซบุ๊กอวตารได้ชื่อหมดแล้ว
ได้แล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใครอ่ะ
โอเคครับพอสมควรแก่เวลานะครับผมจะไปงานต่อพรุ่งนี้มีงาน
อ๋อเอามาพี่มากินเลี้ยง
โอเคแล้วนะจะได้ไปแยกย้ายกันนะ
โอเคครับผมสวัสดีครับทุก
จ้า
ขอบคุณ
ท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
บอกไงวะ